อย่าเพิ่งบอกว่า fierce ถ้ายังไม่ได้เจอรถเรา
The only direction that I'll ever need is a deeper connection that's leading me. And I'm lost.
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลนุ้ย
สวัสดีค่ะ พบกับเซลก้อยค่ะ วันนี้นะคะพวกเรานะคะโตโยต้าเจริญค้าราชบุรี จะมาแนะนำนะคะรถ Revo Z Edition นะคะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ สีเหลืองมะนาวคันนี้
แล้ววันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กับบ้านโป่งนะคะ เมืองอินดี้นะคะ ซึ่งมีจุดกราฟิกสวยๆแบบนี้นะคะ อยู่ทั่วทุกมุมเมืองบ้านโป่งนะคะ ซึ่งนักท่องเที่ยวให้ความสนใจที่จะมาเช็คอินบ้านโป่งของเรานะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมรถพร้อมกับกราฟิกสวยๆของบ้านโป่งค่ะเชิญเลยค่ะ
รุ่นนี้นะคะก็ตกแต่งสีนะคะเป็นที่นิยมนะคะของวัยรุ่นนะคะ ก็ตกแต่งแรปสีสติกเกอร์รอบคันนะคะ เป็นสีเหลืองมะนาวสดใสค่ะ
ท่อสูตรเม้งซังพร้อมกับไทเทเนียมแท้ เพิ่มแรงม้าขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เสียงหวานสะท้านใจ ค้ำทะเบียนไทเทเนียมแท้ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถ บ่งบอกไลฟ์สไตล์ของผู้ขับขี่
มาพร้อมกับล้อแม็กคอสมิกลายไทเทเพิ่มความโดดเด่นและสวยงามยางด้านหน้า สองสี่ห้าทับสี่ห้า ขอบ สิบแปด ส่วนด้านหลัง สองเจ็ดห้าทับสี่สิบ ขอบ สิบแปด เช่นกันค่ะ
โช้คโหลดหน้าหลังวินเนอร์ เพิ่มความนุ่มนวลให้กับตัวรถ แต่งแบบนี้ หล่อแบบนี้ใช้เงินออกรถเพียง ห้าพันเก้าร้อย บาท ผ่อนเบาๆเพียง สามารถติดต่อสอบถามได้ที่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ